AKB48 Yes or No サワディーカー。私たちは AKB48 です。イエーイ。
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง AKB48 Yes or No นะคะ ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกเลยค่ะ ไปค้นหาเรื่องราวแปลกๆ ใหม่ๆนะคะ เรื่องราวเก๋ๆ in trend เนี่ยมาตั้งเป็นคำถามกันค่ะ โดยซีซั่นแรกซีซั่นนี้เนี่ยจิ๊บก็ยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยมิราอิชาที่เกิดจากความตั้งใจของคนญี่ปุ่นนะคะ
こんにちは。
พูดถึงมิราอิแล้วนะคะ ก็ต้องพูดถึงสาวๆ เอ เค บี ค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ พวกเธอเนี่ยจะไปทำงานอะไรกันบ้างนะคะ มีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
หลายๆ คนอาจจะรู้อยู่แล้วล่ะครับ ว่าวง AKB48 เขามีสมาชิกในวงอยู่หลายคน บางก็เข้าใจว่าวง AKB48 นั้นมีสมาชิก สี่สิบแปด คน เพราะชื่อนั้นต่อท้ายด้วยเลข สี่สิบแปด แต่ที่จริงแล้ววง AKB48 เขามีสมาชิกทั้งหมด หกสิบแปด คนครับ ซึ่งประกอบไปด้วยวง A วง K และวง B วงละ สิบหก คน และทีมฝึกหัดอีก ยี่สิบ คน รวมเป็น หกสิบแปด คนนั่นเองครับ ว่าแต่วันนี้พวกเธอจะพาเราไปไหนนั้นไปตามดูกันเลยครับ
AKB48 Yes or No?
ค่ะ และตอนนี้นะคะจิ๊บก็อยู่กับสาวๆ AKB48 แล้วค่ะ มาทักทายพวกเธอกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีกันไหมคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าให้พวกเธอเนี่ยแนะนำตัวเองดีกว่านะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยชื่อว่าอะไรกันบ้างค่ะ
はい、チーム A のラブタンこと太田彩香です。はい、チーム K の梅田彩香です。はい、チーム B の石田遥です。はい、チームフォーの阿部マリアです。
โอเคค่ะ แนะนำตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะจิ๊บอยากให้สาวๆ เอ เค บี อะค่ะ แนะนำเออเขาเรียกว่าสถานที่ช้อปปิ้งเก๋ๆอะค่ะ แบบมีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
はい、今日は代官山にご案内します。
อ๋อ ไดกายาม่านั่นเองนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปบุกไดกายาม่ากันเลยค่ะ พร้อมไปหาคำถามมาด้วยนะคะ ว่าที่ไดกายาม่ามีอะไรเจ๋งค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชม และแล้วเราก็มาถึงที่ไดกายาม่าแล้วนะครับ และตามที่สาวๆวง AKB48 บอกเอาไว้ครับ ว่าที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีของเก๋ๆเยอะแยะทีเดียวแหมเล่นเอาคุณจิ๊บของเรานี่เดินซะเหนื่อยเลยนะครับแหมว่าแล้วคุณจิ๊บนี่ก็เดินมาพักที่สวนสาธารณะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแหล่งช้อปปิ้งเลย เรียกได้ว่าที่ญี่ปุ่นนี้เขามีการรวมความเป็นธรรมชาติ ให้เข้ากับตัวเมืองได้เป็นอย่างดีจริงๆครับ
สนุกมากเลยค่ะคุณผู้ชมต้นไม้สวยมากที่นี่นะคะเหมือนอยู่กลางป่าเลยอะแต่จริงๆแล้วอยู่ในเมืองเลยนะคะ
แม่คุณจิ๊บของเรานี่เดินเล่นอย่างสบายใจเลยนะครับแต่แล้วก็มาเจอคำถามแล้วครับนั่นก็คือเจ้านี่นั่นเองครับ แม่ไม่ว่าเราจะมองไปทางไหนก็มีต้นไม้ที่ผูกเชือกเอาไว้เยอะทีเดียวครับแถมยังมีตัวเลขอีกต่างหาก
คุณผู้ชมคะและแล้วก็มาถึงคำถามค่ะ นี่เลยค่ะเห็นนี่ไหมคะเชือกที่ผูกอยู่นี่ค่ะบนต้นไม้นี่นะคะ คำถามมันมีอยู่ว่าไอ้เชือกเส้นเนี้ย เอาไว้เหมือนกับคนไทยอะค่ะบวชต้นไม้ไม่ให้ตัด yes or no คะ
AKB48 Yes or No
และคำถามของเราในวันนี้นั่นก็คือเชือกที่ผูกต้นไม้ไว้หมายความว่าเป็นต้นไม้ห้ามตัด yes or no
อ่าเป็นไงล่ะ
นั่นก็คือบรรยากาศที่คุณจิ๊บไปเก็บมา
ใช่
Amazing Japan Amazing Japan
นี่ไงเป็นอย่างนี้ไปผูกเอาไว้
เป็นเชือกฟางอย่างนี้เลยนะ
เป็นเชือกไม่ใช่ฟางอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นขาวๆแล้วก็ผูกเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
กติกาของมันนะฮะคือต้องทาย
ใช่ว่า
yes หรือ no เดี๋ยวคุณจะตั้งคำถามแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าคุณต้องพยายามเก็บคำถามนี้ให้ได้ต้องตอบให้ได้นะฮะถ้าคุณตอบได้ปุ๊บเนี่ยโอกาสของคุณที่จะไม่ถูกตับแตกเนี่ยมีเยอะมาก
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าตอบไม่ได้โอกาสที่จะตับแตกก็มีความเสี่ยงสูงมาก
นะฮะคุณจิ๊บตั้งคำถามยังไงฮะ
คือ
คำถามคือเชือกที่ไว้ผูกต้นไม้เนี่ยคือการบวชต้นไม้ yes or no
เออมันงงตรงไทยแหละพี่รู้
บวชต้นไม้คือห้ามตัดใช่ไหม
ห้ามตัด
Yes or no
yes or no
โอเคครับผมผมขอตอบเลยครับ
ตอบเลยนะ
ตอบว่าเชือกที่มีไว้
บวช
ผูกต้นไม้เนี่ย
บวชบวช
มีไว้ผูกบวชต้นไม้ใช่หรือไม่ไม่ใช่ครับ
no นะ
no no no
อาจจะเป็นการผูกจองไว้ตรงนี้ของฉันนะอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
เป้บอกว่าไม่ใช่ที่บวช
ไม่ใช่ครับเพราะ
แล้วเป้ว่าน่าจะเป็นอะไรถ้าเห็นเชือกที่ผูกต้นไม้อย่างเงี้ย
เออ
เออความจริงแล้วก็เดาไม่ค่อยถูกนะครับผมแต่ว่าแต่ว่า มันไม่น่าจะเป็นการบวชเพราะว่าการบวชไม่ได้ทำอะไรที่มันดูง่ายๆอย่างนั้นทำดูง่ายไปอะฮะ
น่าจะหลายสีกว่านั้นไม่ใช่สีเดียว
อ่ะถ้าเป็นพี่ลูกกี้เห็นอย่างนั้นอะคิดว่าอะไร
ดูว่าเขาจะมาทำสัญลักษณ์เจ้าของมั้งอ่ะต้นนี้ฉันปลูกเองนะต้นนี้ฉันดูแลมาตั้งแต่เด็กๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ไปกันใหญ่แล้ว
มาขอพรความรักก็ได้มาผูกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมผูกเส้นเดียวล่ะ
ก็นี่ไง
ไม่แน่นะ
ตรงกับของหนูเลยฉันเป็นเจ้าของ
เห็นไหมทุกคนงงไปดูดีกว่าค่ะว่าคำตอบนี้จะ yes หรือว่า no
เออ
เฉลยนะคะนั่นก็คือ no ค่ะ ไม่ใช่นะคะ
AKB48 No
นะคะ เชือกนี้ค่ะเขาเอาไว้นับต้นไม้นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเชือกเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งพัน เส้น แต่ว่าผูกปุ๊บเนี่ยผูกต้นไม้ครบทุกต้นแล้วเนี่ยเหลือเชือกอยู่ ห้า เส้น นั่นก็หมายความว่ามีต้นไม้ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ต้นไงคะ นับแบบง่ายๆ แถมไม่ซ้ำต้นด้วยนะ
ฉลาดจริงเลย น้ำอะไรหยดใส่หัวเขาเนี่ย
เอาละครับ วันนี้ AKB48 Yes or No ต้องขอลากันไปก่อน สัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ